ชื่อพี่พรนะคะ สุภาพร เป็นคนปากใต้ <laughs> นครศรีธรรมราช แต่มามีแฟนคนสุรินทร์
ก่อนที่พี่จะมาเลี้ยงควายเลี้ยงแพะนี่พี่ทำอะไรมาก่อนคะ
ก็ อาชีพจริงๆก็คือทนายความ <laughs> ทนายความตอนนี้ก็ทำแค่ที่ศาลเด็กอย่างเดียว อันอื่นไม่ค่อยจะรับไม่ค่อยได้รับทำคดีแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วทำไมถึงแบบมาเลี้ยงสัตว์นะคะ
เป็นความคิดของแฟน100%เลยค่ะ <laughs> ใช่ใช่เขาชอบแนวนี้แบบทำเหมือนตอนแรกคิดจะทำแค่อาชีพเสริม เริ่มแรกนี่พี่เลี้ยงไก่
ค่ะ
ไก่เบตง มันน่ารักมาก เลี้ยงเสร็จก็กินไม่ลงขายไม่ได้ ก็เลี้ยงจนมันโดนหมากัดตายหมดยกคอก <laughs> ก็เปลี่ยนมาเป็นแพะ แพะนี่ตอนแรกก็ตั้งใจจะ เอามาเลี้ยงคือ เลี้ยงให้น้องเขาเลี้ยงให้คนอื่นเลี้ยงนะเอ้ยอย่าเอามาเดี๋ยวเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
แฟนก็เอาไปให้คนอื่นเลี้ยง ให้น้องเลี้ยงน้องใกล้ๆบ้านกัน เพื่อที่จะแบ่งลูกกันว่างั้นนะ
อืมค่ะ
<laughs> ตอนหลังเขาเลี้ยงไม่ไหวก็เลยต้องเอามาเลี้ยงเอง จนบัดนี้ก็รับผิดชอบยาวเลย แล้วก็ควายอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงเหมือนกัน ตอนแรกจะเลี้ยงวัวไปเข้าแฟนทุกอย่างเป็นความคิดของแฟนหมด
ค่ะ
<laughs> เขาตั้งใจจะเลี้ยงวัวไปดูวัวใหญ่ๆที่งานกำแพงแสนเนาะวัวตัวใหญ่ๆบาร์มันอะไรอย่างเงี้ยเขามีงานประกวดโคกระบือมั้ง ไปเข้าสมาคมกับเขาอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอดีมีเพื่อนที่เขาเลี้ยงวัวเขาบอกอย่าเลี้ยงเลย มันดื้อมันซน
มันดื้อ
มันดื้อมันซน ก็เลยเขาแนะนำให้ไปศึกษาเรื่องควาย ก็เลยสนใจเรื่องควายก็เลยดู พวกควายใหญ่ว่ามันเป็นยังไงควายอุทัยเราไม่ได้อยากเลี้ยงแบบว่าขายเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละได้มาได้ไปจองเข้ามาก่อน ไปจองเข้ามาก่อนจองครั้งแรกรู้สึกจะจอง แจ็คพอตจองแจ็คพอตมาเกิดได้ไม่กี่วันเอง แต่กว่าจะได้มาอยู่ที่คอกนี่โหตามจีบเจ้าของคอกอ่ะตั้งไม่รู้กี่ครั้งอ่ะ
เขาไม่ยอมขายแล้วคะ
เขาก็จะให้แหละ แต่ว่ามันเหมือนว่าเราต้องมีใจเขาเหมือนพิสูจน์เขาอยากดูด้วยว่าเราจะเลี้ยงจริงไหมอยากเลี้ยงจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วพอได้มาเลี้ยงเป็นไงคะชีวิตพี่
<laughs> มีความสุข <laughs> มีความสุขดีนะ มันเหมือนว่าเราเคยเจอปัญหาเวลาอยู่กับสังคมกับคนเยอะๆอ่ะ เราโอ้โหปัญหามันเยอะแยะมากมายเนาะบางทีก็ฟังปัญหาคนอื่นเข้ามามั่งอะไรเงี้ยทำคดีอย่างว่าเนาะ พอมาอยู่อย่างนี้มันก็เหมือนหลุดออกมาอีกโลกนึงอ่ะ เช้ามาเจอเย็นมาก็เจอเหนื่อยเหมือนกันแต่บางทีเวลานั่งมันก็มีความสุขดี มันของเรา
ความสุขมันง่ายขึ้นไหมพี่
มันเหมือนของเราอ่ะพี่จริงๆพี่ชอบปลูกต้นไม้อะ <laughs> อันนั้นความสุขที่สุดเลยของพี่ แบบ ได้กินลูกได้กินผลเอ้ยรอดูมันเจริญเติบโตอะไรอย่างเงี้ย แต่พอปลูกต้นไม้ได้มาอยู่กับธรรมชาติได้มาอยู่ที่ในทางของตัวเองเนาะ ปลูกก็ได้ปลูกต้นไม้ด้วยนั่นแหละสัตว์ก็ได้เลี้ยงด้วยมันก็ได้ทำเอง100%ทุกอย่างก็มีความสุขดี
ทุกวันนี้ก็มาอยู่แบบเลี้ยงทุกวันเอง100%แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็อนาคตก็จะมีเป็นน้ำเชื้อควายขายด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ น่าจะอีกปีหนึ่งค่ะน่า
ปีหนึ่งก็น่าจะพร้อม
มกราหน้าน่าจะเริ่มมีโครงการวางแผนจะรีดน้ำเชื้อแจ็คพอตนั่นแหละ
ก็ ถ้าใครที่แบบว่าอยากรอติดตามความน่ารักของน้องควายแล้วก็น้องแพะก็
เออ
สามารถติดตามได้ที่ไหนคะในเพจ
เพจพี่เปิดไว้เป็นเพจชื่อบำรุงรักฟาร์ม
ค่ะแล้วก็มีเฟซส่วนตัวด้วย
แล้วก็เฟซส่วนตัวส่วนมากจะอัพเรื่อยๆในเฟซส่วนตัวซะมากกว่าชื่อSupaporn Chuasakul ภาษาอังกฤษเนาะ
ถ้าใครอยากติดตามความน่ารักสดใสของน้องควายแล้วก็น้องแพะนะคะเดี๋ยวน้องไปจะขึ้นแบบเพจให้เนาะจะได้มาดูนะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่พรมากๆนะคะ
ได้ ได้ จ้าจ้าจ้า